สวัสดีค่ะทุกคนเรามาดูกันว่าตัวเลขตัวสุดท้ายของวันเกิดนะคะ เริ่มจากศูนย์นะถึงเก้านะคะ มา มาดูกันว่าพี่ไพ่อยากบอกว่าอะไร หมายเลขศูนย์ค่ะ อืม ไม่ว่าคุณจะย้ายไปไหน คุณคิดจะไปทำอะไร ไปเริ่มงานที่ใหม่ ย้ายประเทศ หรือรอข่าวดีเรื่องอะไร คุณจะได้รับสิทธินั้นแน่นอน แต่อย่าไปแบบเฝ้ารอแบบขาดแคลน แต่จงเชื่อมั่นว่าทุกๆอย่างมันเป็นไปได้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ อืม ถ้าคุณคิดอะไรอยู่ที่มันเป็นความกังวล คิดถึงคนเก่าๆ คิดถึงเรื่องเก่าๆ ดึงตัวเองมาอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้ อนาคตคุณก็จะมีความสุขด้วยเช่นกัน คุณผ่านมาถึงตรงนี้ละ คุณเก่งขนาดนี้ละ ทุกๆเรื่องก็จะผ่านไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หมายเลขสอง ถ้าคุณอยากจะทำอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ทำอะไรแล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถหรือว่าภูมิปัญญาที่คุณมีในตัวเอง ออกมาทำได้เลยค่ะ หมายเลขสาม อืม ครอบครัวรักคุณมากๆ แล้วก็คุณก็รักครอบครัวมากๆ เพราะฉะนั้นหวังอะไรที่จะทำให้ครอบครัว คุณทำได้แน่นอนค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ อืม ถ้าคุณอยากมีบุตร คุณจะได้มีบุตร ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไร ให้เริ่มต้นทำด้วยใจนะคะ อย่าทำด้วยหัว <laughs> สมองอย่างเดียว หัวสมองมีไว้คิด แต่เวลาทำ ทำด้วยหัวใจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ทำไปเลย สำเร็จแน่นอนจ้า หมายเลขห้า อืม ลองดูว่าคุณลึกๆคุณคิดอะไรอยู่ ดีหรือไม่ดี ให้คุณคิดในด้านที่ใช้หัวสมองเป็นบวกเป็นต้นนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรทำคุณได้ ถ้าคุณเป็นคนคิดดีทำดี คุณจะไปกลัวทำไม หมายเลขถัดไป หก อย่าอารมณ์อ่อนไหวนะคะ แล้วก็ เอ่อ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี ถ้าคุณเป็นเงาใช่ไหม คุณเป็นเงาที่ดีจะต้องปกป้องตัวเองได้ แล้วก็อย่าให้คนอื่นเอาเปรียบนะคะ หมายเลขเจ็ด ทุกเรื่องมั่นคงได้ คุณสามารถที่จะสร้างได้ อยากลองทำงานเสริมงานประจำ ทำด้วยกันได้นะคะ สำเร็จแน่นอน หมายเลขแปดค่ะ คิดมากเรื่องอะไรอยู่ อยู่กับปัจจุบันหน่อยนะคะ ไม่มีเรื่องอะไรที่คุณจะผ่านไม่ได้ คุณผ่านได้แน่นอนค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ อืม รวย <laughs> ทำอะไรอยู่ตอนนี้ ทำด้วยหัวใจ คุณมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือมีเงินอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าต้องการเงินลงมือทำในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่รัก คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ